안녕하세요 ก็มาเจอกันในคลิปของหลายอีกแล้วนะสำหรับหัวข้อนี้ก็ยังอยู่ในรูปของหลอดรูปตัว U นะคะ แต่ว่า ข้อนี้จะมีการพัฒนานิดนึงตรงที่ว่าเราจะสังเกตได้ว่ามันปากเปิดทางเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรีบเขียนก่อนเลย ตรงนี้เป็น PA ไหลมานะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเรามาดูว่ามันมีสารอะไรอยู่นะ จากโจทย์เขาบอกว่าหลอดรูปตัว U นะคะ ปลายเปิดข้างหนึ่ง บรรจุประหลอดไว้นะคะ โดยที่ปลายหลอดขวาเนี่ย เปิดไว้หลอดด้านซ้ายต่อกับภาชนะแก๊สนะ หรือว่าก๊าซนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ระดับประหลอดปรากฏดังรูปนะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ระดับประหลอดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงนี้ 20 นะ ทั้งหมดคือ 100 แสดงว่าส่วนต่างตรงนี้นะคะก็คือ 80 นั่นเองนะ ทำไมครูฝนถึงรู้ว่า 80 เพราะว่าครูฝนรู้ว่าตรงนี้ ฟากซ้ายและฟากขวานะคะ ก็ต้องมีความสูงเท่ากันนะคะ ก็คือ 20 เซนนั่นเอง โจทย์ให้อะไรเรามาอีกนะ จงหาความดันสมบูรณ์ของก๊าซนะคะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือพูดง่ายๆว่าถามหา P ก๊าซนั่นเอง ก็เหมือนเดิมนะคะ เราแบ่งฟากก่อนทางนี้เป็น ฝั่งซ้ายนะ แล้วก็ทางนี้เป็นฝั่งขวา เราก็จะได้ P ซ้าย เท่ากับ P ขวา เราก็จะได้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีประเด็นนิดนึงนะคะ ว่าเราจะตัดจุดอ้างอิงตรงไหนส่วนตัวแล้วเนี่ยครูจะตัดจุดอ้างอิงตรงตำแหน่งนี้เลยนะคะ นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าฝั่งซ้ายของเราจะมีแค่ P แก๊สนะคะคำถามว่าครูฝนแล้วมันไม่มีศาสตร์อื่นเลยเหรอ ก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าความสูงของมันเป็น h เท่ากับ0นะ หรือเราไม่เทคก็ได้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเขียนแค่ P ก๊าซเลยนะคะ เท่ากับฝั่งขวาก็จะเป็น PA บวก P ของประหลอดนั่นเองนะคะ และหลังจากนั้นทำยังไง เราก็จะได้ P ก๊าซ เท่ากับ PA บวก rho GH ประหลอด ก็จะได้ P ก๊าซ เท่ากับ PA ของเรานะคะ ความดันบรรยากาศเนาะให้มาแล้วนะ ก็เป็น 1.01 คูณ 10 ยกกำลัง 5 บวกด้วย ความหนาแน่นของประหลอดก็คือ 13.6 คูณ 10 ยกกำลัง 3 คูณด้วย 10 แล้วก็ H ประหลอดของเรามีค่าเท่ากับ 80 เซนติเมตรนั่นเองนะ ก็จะได้ 80 คูณ 10 ลบ 2 คิดคณิตศาสตร์ให้เสร็จเลยเนาะ ก็ 10 ยกกำลังลบ 2 ตัดกับ 0 ตัดกับ 0 หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะได้ P ก๊าซเท่ากับ 1.01 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ก้อนแรกเสร็จแล้ว1ก้อนบวกกับอีกก้อนหนึ่งนะคะก็จะได้ 13.6 คูณ 8 นะ ก็จะได้108นะคะเพราะฉะนั้นทำการลดทศนิยมเลยนะครูก็จะได้ 1.088 คูณ 10 ยกกำลัง 2 จาก100นะคะ ก้อนนี้ตรงนี้เท่ากับก้อนที่เราคำนวณมานะคะ 108.8 นั่นเองนะ แล้วก็คูณกับ10 ยกกำลัง 3 ที่สมการมันมีอยู่แล้วนะคะ ก็คือก้อนนี้นะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงก้อนนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ ตัวเลขยกกำลังเท่ากันแล้วนะก็ได้ 1.01 คูณ 10 ยกกำลัง 5 บวกกับอีกก้อนนึงก็คือ 1.088 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เช่นกันนะคะตามหลักคณิตศาสตร์ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยน้องจะต้องทำการ ดึงตัวร่วมนะคะดึงตัวร่วมอะไรก็คือดึงตัวร่วมที่มันเหมือนกันนั่นเองนะ ก็ดึง 10 ยกกำลังลบ 5 ออกมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ P การ์ด เกิดจาก 1.01 บวกด้วย 1.088 นะคะ คูณด้วย 10 ยกกำลัง 5 ที่มันเหมือนกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 1.01 บวก 1.088 2.098 2.098 คูณ 10 ยกกำลัง 5 หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองนะคะ เราได้คำตอบออกแล้วนะ แล้วเราไปเช็คคำตอบกันค่ะ ว่าตรงกับข้อไหน 2.098 โอเคข้อนี้ตรงกับข้อ 3 ค่ะสำหรับทักษะคณิตศาสตร์บางคนบอกว่าครูฝนคะหนูจบตั้งแต่บรรทัดนี้แล้วนะ หนูรู้คำตอบเลยนะคะ คำถามว่าได้ไหม ว่ามันเป็นคำตอบ 2.098 คำตอบคือได้นะ อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะเข้าใจไอเดียมากน้อยแค่ไหนทำตามทักษะคณิตศาสตร์เนาะสำหรับข้อนี้ก็น่าจะวุ่นวายตรงคณิตแค่นั้นเองนะสำหรับกระบวนการอื่นก็เหมือนเดิมนะคะก็สำหรับข้อนี้ก็จบอยู่ที่ตรงนี้เนาะได้คำตอบแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับหลอดรูปตัวยูนะจ๊ะสวัสดีจ้า